สนับสนุนโดยโรวาเมดกลูตาคอมเพล็กซ์ไบโอเซรั่ม
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 43 นาทีนะครับท่านผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตการณ์มหาอุทกภัยไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับขณะนี้กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศนี้อยู่ในอันตรายเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่บอกเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกซึ่งจะกลายเป็นวิกฤตการณ์ที่หนักหนาสาหัสยิ่งขึ้นแต่ขณะเดียวกันความจริงต้องปรากฏออกมาเพื่อให้การรับมืออย่างไม่ประมาทครับท่านผู้ชมฮะ ช่วงต้นเจาะข่าว เรื่องเด่นเย็นนี้นั้นท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะสกายรีพอร์ตเราบินสำรวจเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ มวลน้ำนั้น เข้าสู่กรุงเทพมหานครหรือว่ามาจอดที่กรุงเทพมหานครใน2เส้นทางหลักเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ หลักแรกจุดแรกก็คือทางด้านของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็จะเห็นเนี่ยนะฮะว่ามวลน้ำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งก็มาจากทางจุดของ ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งก็เป็นน้ำก้อนใหญ่เนี่ยนะฮะ พูดง่ายๆก็คือเป็นมวลน้ำหลากจากทางเหนือแล้วก็มาประเดประดังที่ทางเหนือของกรุงเทพ มาผนวกกับคลองระพีพัฒน์แล้วก็ลงมาถึงประตูน้ำจุฬา และขณะนี้เนี่ยนะฮะน้ำเข้ามาผ่านฟิวเจอร์ผ่านเซียรังสิต หัวน้ำตอนบ่ายแก่ๆนั้นอยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีแล้วนี่เป็นจุดแรกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ จุดต่อมาที่สกายรีพอร์ตบินสำรวจนะครับท่านผู้ชมฮะก็คือทางตะวันตกของกรุงเทพมหานคร อันเนื่องมาจากปัญหาเรื่องคลองประปาหลังจากคลองเชียงรากนั้นผนังกั้นแตกแล้วก็รวมถึงประปานั้นมีปัญหาเรื่องไซฟอนตรงรังสิตเนี่ยนะฮะ ทำให้น้ำเข้าคลองประปาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ขณะนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะทิศทางที่สกายรีพอร์ตบินสำรวจนั้น ข้างหนึ่งเนี่ยนะฮะมุ่งหน้าเข้าเมืองทองธานี นะครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะฮะมุ่งหน้าเข้าหลักสี่ ตั้งแต่เช้าวันนี้ท่านผู้ชมคงทราบนะฮะว่าท่วมถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการซึ่งเริ่มมีน้ำบนถนนเนี่ยนะฮะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดแล้วก็อย่างที่บอกกับท่านผู้ชมครับว่า4จุดอันตรายของกรุงเทพมหานครนอกจาก2จุดนี้ก็คือคลองประปา นะฮะผมเรียกว่ากรุงเทพตะวันออกเฉียงเหนือขอไปฮะกรุงเทพตะวันตกเฉียงเหนือนะครับท่านผู้ชมฮะจุดคลองประปา ทางเหนือโดยตรงก็คือเข้ามาทางพหลโยธินและทิศทางมันจะเข้ามาทางวิภาวดีรังสิต นะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ยังไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชมฮะจะเป็นโซนของคลองหกวาสายคลองหกวาสายล่างซึ่งยังรับสถานการณ์ได้อยู่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำที่ไปจากบางบัวทอง บางบัวทองเนี่ยนะฮะ จะลงไปตอนล่างมุ่งหน้านครปฐมแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือจะตีกลับเข้ามาหากรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีทางคลองทวีวัฒนาคลองมหาสวัสดิ์ นี่คือสถานการณ์4จุดอันตรายแต่ตอนนี้ ที่มีน้ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องคือ2จุดหลักด้านบนนะฮะ คลองประปา1แล้วก็พหลโยธินกำลังจะเข้าวิภาวดี2เราจะพูดคุยกับที่ปรึกษาของผู้อำนวยการสปภ.นะครับแล้วก็เป็นสมาชิกบ้านเลขที่111คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์นั้นไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงในการให้ข้อมูลแต่ในฐานะที่เข้าไปคลุก อยู่ในข้อมูลกับสปภ.เนี่ยนะฮะจะได้พูดคุยกันช่วงนี้ว่าสถานการณ์ล่าสุด และถ้าเราจะพูดความจริงกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานครคุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสรยุทธ์ค่ะ
ครับผมบอกให้แล้วเนี่ยนะฮะว่าคุณหญิงไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงในการเปิดเผยข้อมูล แต่ว่าเข้าไปคลุกอยู่กับข้อมูลกับสปภ.ถูกไหมฮะ
ค่ะก็ดิฉันคงพูดได้ในสิ่งที่ได้เห็นการทำงานนะคะคุณสรยุทธ์
ครับ
นะคะ แล้วก็
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงฮะเอาความจริงเลยฮะ
ค่ะตอนนี้ต้องเรียนคุณสรยุทธ์อย่างนี้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย ภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะทำให้ดูตกใจนะคะแต่ว่าอยากให้ทำฟังหลักการที่ทางสปภ.เนี่ยเขาทำมานะคะซะก่อนโดยจะ
ครับ ครับ
follow ตามที่คุณสรยุทธ์อธิบายนะคะ
ครับ
คือการระบายน้ำจากกรุงเทพมหาเข้าผ่านไปทะเลเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่มีมวลน้ำมากที่สุด
ครับ
ดิฉันคิดว่านายก ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่เจอน้ำมากขนาดนี้
ครับ
นะคะ น้ำมวลน้ำเนี่ยมีสูงถึง 15,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งมีปริมาณมากกว่าเขื่อนภูมิพลทั้งเขื่อน
ครับ อืม
นะคะ
ฮะ
น้ำมวลนี้เนี่ยมาจ่ออยู่ที่ปากกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่
ครับ
14นะคะ ทางสปภ.แล้วก็ท่านนายกเนี่ยนะคะท่านนายกได้สั่งการให้มีการทำคันกั้นทางด้านตะวันออกเนี่ยนะคะเพื่อชะลอน้ำและระบายน้ำออกทางตะวันออกเนี่ยนะคะ3คันคือ1ระพีพัฒน์
ครับ อืม ครับ ครับ นี่ฮะ
2รังสิตประยูรศักดิ์
ครับ
3ลำลูกกาหรือว่า คลองหกวาสายล่าง
ครับ
นะคะ3คันนี้เนี่ย ซึ่งเป็นคันหลักเลย
ครับ
แล้วก็น้ำมวลที่มหาศาลที่มากกว่าเขื่อนภูมิพลทั้งเขื่อนเนี่ยมาจ่อแต่วันที่14 ดิฉันคิดว่ามาตรการนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่คนข้างในแต่ ขออนุญาตพูดเพื่อให้ความกระจ่างและความเป็นธรรมกับคนทำงานทุกฝ่ายนะคะ
ครับ
ดิฉันคิดว่ามาตรการที่ท่านนายกแล้วก็สปภ.ทำเนี่ยมัน
อืม
work
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยกรุงเทพ จมหายไปละ
อืม ฮะ
เพราะน้ำเนี่ยมวลใหญ่ขนาดจะทั้งเขื่อน ภูมิพลเนี่ยมารออยู่ตั้งแต่วันที่ 14วันนี้เนี่ยเรายังกันได้แต่ปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยก็คือเกิดรอยปริอยู่ตามคือ1 ริมน้ำเจ้าพระยา
ครับ อืม ครับ อืม
ริมแม่น้ำใหญ่
ครับ
ริมคลองนะคะที่ไม่มีประตูน้ำ
ครับ ครับ
อันนี้แน่นอนนะคะว่า ต้องมีน้ำมันลีกไหลเข้ามานะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ดิฉัน อยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่พูดไปเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ว่ามาตรการที่เขาทำกันมาคือทางท่านนายกและสปภ.ทำมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นการที่ทำให้ชะลอน้ำและ ทำให้ทิศทางการระบายน้ำเนี่ย
อืม
ไปในสู่พื้นที่ที่ ระบายน้ำได้แล้วลดความเสียหายกับประชาชนให้มากที่สุดซึ่งดิฉัน
ครับ อืม
จะขออธิบายนะคะจะได้ follow ที่คุณสรยุทธ์พูดถึงจุดเสี่ยงทั้ง3จุดเลยนะคะทั้ง4จุดเลย
เชิญเลยฮะเชิญเลยครับ ครับ ครับ
ขอแบ่งการระบายน้ำออกเป็น3ส่วนจากมวลน้ำด้านบนสุดนะคะ
ครับ ครับ
น้ำด้านบนสุดที่รออยู่ 15,000 ล้านลูกบาศก์เนี่ยนะคะ
อืม
เข้ามาเนี่ยจะแยกเป็น3ส่วน
ครับ
น้ำส่วนใหญ่ที่สุดจะออกไปทางด้านตะวันออกคุณสรยุทธ์ชี้ทางด้านตะวันออกนะคะ
ได้ฮะชี้อยู่ฮะ
ตรงก้อนตะวันออกที่หน้าที่เหนือ
ครับ
คันละพีพัฒน์นะคะตรงนี้จะเป็นส่วนประมาณสักอาจจะ2
นะฮะ
ใน 3จะระบายลงทางนี้นะคะตามภูมิประเทศ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งจะต้องลงตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะคะอีกส่วนหนึ่งลงทางด้านตะวันตก
ครับ
นะคะก็คือจะไปเข้าที่จากอยุธยาก็จะไปเข้าที่ปทุมธานี
ครับ
แล้วก็เข้านนทบุรีออกแม่น้ำท่าจีน
ครับ ครับ
นะคะออกนครปฐมออกสมุทรสาครอันนี้คือทางน้ำ
อืม ครับ
นะคะดิฉันไล่ทางทิศตะวันออกขณะนี้ทิศตะวันออกมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะคะทางทิศตะวันออกเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการสั่งการให้มีการทำคัน3คัน
ฮะ ครับ ครับ
ก่อนเข้ากรุงเทพ
ครับ
ตั้งแต่คันระพีพัฒน์คลองรังและคันรังสิตรวมทั้งคลองคัน6วาสายล่างหรือคันลำลูกกา
ครับ
นะคะ แล้วก็ มีคันทำดันคันด้านแนวตั้งเพื่อที่ลำเลียงน้ำเนี่ยไปสู่ฟลัดเวย์ด้านตะวันออก
ครับ
ออกไปสู่ชายทะเลทางฉะเชิงเทราซึ่ง
ครับ
อาศัยคลองต่างๆนะคะที่มีอยู่นะคะ
อืม ครับ
ในการระบาย
ฮะ
ก็อันนี้ก็เป็นการระบบระบายน้ำปกติแต่ที่ท่านนายกทำก็คือการพยายามผลักน้ำให้ระบายเร็วให้มากที่สุด
ครับ ฮะ
นะคะทั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำการขุดลอกต่างๆนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าน้ำเข้ามาจ่อตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาที่ผ่านมา
ฮะ
วันนี้กรุงเทพฝั่งนี้ซึ่งฝั่งตะวันออกเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ใหญ่ของกรุงเทพเนี่ยยังเซฟอยู่
ครับ
ยกเว้นพื้นที่นอกคัน
อืม
ก็คือมีนบุรีลาดกระบังนะคะหนองจอกแล้วก็สามวานะคะอันนี้เขาท่วมมาเป็นเดือนแล้วนะคะเพราะอยู่นอกคันแต่ภายในเนี่ยเรายังเซฟอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเกิดตรงจุดที่คลองประปา
ครับ
นะคะและเกิดในฝั่งตะวันออกนี่เหมือนกันคือคลองประปาและตามถนน
อืม ครับ
วิภาวดีรังสิตหรือถนนพหลโยธินด้วยเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นจากอย่างนี้ค่ะคือน้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลเข้ามาเนี่ยเกือบ
ครับ ครับ อืม
4,000 ลูกบาศก์นะคะ
ครับ
เมื่อไหลเข้ามาเกือบ 4,000 ลูกบาศก์เนี่ยก็แน่นอนแหละว่ามันก็จะต้องลีกบ้างนะคะเข้าไปตามคลองต่างๆน้ำก็ไหลจากที่สูงเข้าสู่ที่ต่ำเนี่ยนะคะก็จะลีกบ้างเมื่อลีกบ้างเนี่ยก็จะมีปัญหาที่ได้ประกาศเตือนสบพประกาศเตือนไปก็คือว่า
อืม ครับ อืม
น้ำก็เข้าไปที่คลองประปา
ครับ
เผอิญพอน้ำเข้าไปคลองประปาเนี่ยนะคะลีกเข้าคลองประปาประตูกั้นน้ำเนี่ยค่ะของกทมที่สามเสนเนี่ยเกิดเสียอีกยกบานไม่ได้
อืม ครับ
คือทำให้ท่านนายกเนี่ยต้องไปตั้งแต่ตี 4ของคืนก่อน
อืม
ไปและตัดสินใจที่จะต้องพังคันหรือยกคันน้ำขึ้นมา ยกประตูน้ำขึ้นมานะคะเพื่อให้ระบายน้ำไปแต่ตอนนี้กทมกำลังซ่อมอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะคะจะเห็นว่าพอผลเป็นอย่างนี้ปั๊บ คลองสามเสนด้านในยังไม่ท่วมเพราะมีประตูน้ำปิดอยู่
อืม
แต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็คือ เขตหลักสี่เขตดอนเมืองแล้วก็
ครับ
ฝั่งปากเกร็ดเนี่ยของเมืองนนท์เนี่ย
ครับ
จะถูกน้ำหลากเข้าไป
อืม
นะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ดิฉันได้ทราบว่าท่านนายกได้ สั่งการแก้ไขปัญหานะคะก็คือ
ครับ
ทางประปาเนี่ยจะสามารถอุดรอยรั่วหรือการไหลเข้าของน้ำเนี่ย
ครับ
ได้เพิ่มเติม ในวันนี้ส่วนที่สองก็คือว่าการระบายออกเนี่ย
ครับ อืม
นอกจาก ประตูที่ยังระบายไม่ได้ในส่วนของประตูกทมนะคะก็ยังมีทางน้ำซึ่งท่านนายกสั่งให้ทลายคันกั้นน้ำต่างๆออกเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายเข้าคลองผ่านคลอง
ครับ อืม ครับ
สามเสนและคลองต่างๆเนี่ยออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้ซึ่ง
อืม ครับ
ประชาชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจการระบายเนี่ยจะระบายอยู่ใน
อืม ฮะ
capacity ของคลองที่จะไม่ทำให้
ฮะ
กรุงเทพชั้นในเนี่ยท่วมท้นไป
ฮะ
นะคะ
หมายความว่าก็คือเปิดให้มันผ่านเฉลย
อันนี้ ที่ ข้อมูลที่ดิฉันทราบนะคะ
ครับ คือเปิดให้มันผ่านเฉลยถูกไหมฮะ
ค่ะเปิดให้ผ่านเปิดไม่ใช่ค่ะคือมันจะต้องผ่านอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปกักเขาไว้เนี่ย
อืม
มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะการผ่านก็ไม่ได้ทำให้ใครท่วมมากขึ้นแต่จะช่วยให้หลักสี่แล้วก็ดอนเมืองและปากเกร็ดเนี่ย
อืม อืม
เข้าสู่สภาวะปกติซึ่งได้ทราบจากทางศูนย์นะคะได้ทราบจากทางศูนย์ว่า
ให้ ครับ
ภายใน2 วันเนี่ยก็จะดำเนินการที่จะทำให้สภาพตรงนี้เนี่ยคืนสู่ปกติ
มันไปยังไงฮะเอาตรงประปานี่อีกทีหนึ่งฮะ
ตรงประปาเนี่ยนะคะ
ฮะ
คือคุณสรยุทธ์คะ
ฮะ
คือดิฉันต้องเรียนก่อนว่ามวลน้ำที่มาเนี่ยนะคะ
ฮะ
มวลใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาสู่มันไม่ได้แปลว่ามวลใหญ่กำลังเข้าถล่มเข้ากรุงเทพแล้วมันใช่ตรงคลองประปาไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
คลองประปาเป็นน้ำลีก
อืม
เข้าคลอง
ครับ
เมื่อเข้าคลองแล้วเนี่ยเผอิญประตูระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่สามเสนเนี่ย
เข้าใจฮะอันนั้นคือประตูบานหนึ่งเสียก็ไปยกเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
มันปิด ใช่ ใช่ แล้วมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยเอ่อท้นขึ้นมาถูกไหมคะ
ครับใช่ฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยได้ทราบว่านะคะท่านนายกสั่งงานในที่ประชุมเนี่ย ให้มีการทลายทางน้ำเพิ่มเติมเพื่อให้น้ำในคลองประปาระบายออกในคลองที่มีอยู่ลงสู่
ฮะ อืม
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ทะเลได้นะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ปริมาณน้ำจะลดขึ้นลงเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ อืม ฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าน้ำทั้งมวลกำลังจะผ่านมาที่นี่ไม่ใช่นะคะน้ำมวลใหญ่เนี่ยจะผ่านคันละพีพัฒน์คันรังสิตซึ่งวันนี้ทั้งคันละพีพัฒน์คันรังสิตคันคลองหกวาสายล่างยังแข็งแรงดีอยู่
อ่า อืม ครับ
นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำ
ครับ อืม
ระบายไปฝัดเวด้านตะวันออกอย่างดีอยู่
อ่า
นะคะแผนที่ท่านนายกวางไว้
ฮะ อ่า
อันนี้คิดว่าเข้าเป้าดิฉัน
ครับ
ในฐานะคนนอกไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะช่วยใครแต่คิดว่าถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยนะคะน้ำมาจ่อตั้งแต่วันที่14 ตุลามันจะถล่มกรุงเทพไปแล้วนะคะ
ครับ อืม เข้าใจฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดทางคลองประปาเนี่ยรัฐบาลสปพยืนยันว่าควบคุมปริมาณน้ำได้ให้แค่ผ่านไม่ให้ท่วมขึ้นมา
ค่ะในข้อมูลที่ดิฉันได้ทราบจากทางสปก.นะคะว่า
นะฮะ
ทางสปพ.เนี่ยได้ สั่งการใน 2-3 ประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
ลดการรั่วซึม
อืม
2ประเด็นที่2สำคัญก็คือประเด็นที่เอาน้ำออก
ครับท่านี้
นะคะ เมื่อทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยปริมาณน้ำก็จะเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยได้ทราบว่าภายใน2วันนะคะ
ครับ ครับ ใน2 วันนะประเด็นสำคัญเหลือเวลาประมาณ3
ค่ะ
นาทีครับคุณหญิงฮะไอ้จุดสำคัญที่สุดพูดตรงๆก็คือพหลโยธินที่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ามาที่ทูปะเตมีแล้วเนี่ย
ค่ะส่วนที่สอง จุดที่สองคือพหลโยธิน
คนกลัวว่าจะเข้ามาถึงอนุสาวรีย์ได้เลยนี่ถามตรงๆเนี่ยนะฮะ
เนี่ย พหลโยธินอย่างนี้ค่ะพหลโยธินเนี่ยเข้ามาตามถนนคือมันล้นมาจากถนนด้านบนถูกไหมคะน้ำและล้นจากเจ้าพระยาด้านบนก็ล้นเข้าถนนมา
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะเป็นจุดที่ดิฉันรู้สึกว่าทางสปก.เขาจะบอกอยู่แล้วว่ามันจะเป็นจุดที่ล้นหรือจุดเสี่ยงในกรุงเทพก็คือริมวิภาวดีซึ่งมันกั้นไม่ได้เพราะมันเป็นคลองและถนน
ครับ ครับ
ถูกไหมคะมันก็จะมีล้นเข้ามาบ้างแต่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้ตั้งเครื่องสูบใหญ่นะคะ
ครับ ฮะ
อยู่ที่ประตูน้ำรังสิตนะคะ
อืม
ที่จะปั๊มน้ำออกไปและขณะนี้เนี่ยปริมาณการปั๊มเนี่ยก็ปั๊มได้เท่าที่ทราบคือได้อย่างเป็นผลอยู่นะคะค่ะมันจะมีจุดลีกอย่างนี้เข้ามา2จุด
ครับ ครับ อืม
แต่มวลน้ำที่คนกรุงเทพกลัวว่ามวลน้ำใหญ่ๆและเห็นในภาพทีวีมาถึงแล้วเก็บของไม่ทันเนี่ยนะคะสำหรับความเห็นส่วนตัวดิฉันเนี่ยดิฉันคิดว่าท่านนายกเนี่ยได้วางแผนในการทำขั้นกั้นน้ำถึง3ขั้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
สมมุติ worst case เลยวันนี้สำหรับตัวเองนะคะสำหรับตัวเองดิฉันคิดว่ากรุงเทพเนี่ยชั้นในเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยกเว้นมีนบุรีหนองจอกอย่างที่บอกเขาท่วมแล้วเนี่ยนะคะ
คือยกเว้น4 เขตตะวันออกอันนี้ท่วมแล้ว
ยกเว้นตรงคลองแล้วยกเว้นตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาและตามคลองสำคัญบางจุดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จะปลอดภัยค่ะโดยที่ สมมติ worst case เลยคันที่ยพีพัฒน์แตก
ครับ
ก็ใช้เวลาท่านนายกทำคันไปถึง3คันกว่าจะผ่าน3คันมาได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง2วันมันจะไม่เกิดภาพที่ว่าโอ๊ยน้ำมาคืนนี้แล้วจบแล้วขึ้น
อืม
สูงเลย
ครับ
มันมีเวลาที่จะประกาศแต่วันนี้เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดเลยแล้วไม่มีทรายที่จะเกิด
อืม ฮะ
แต่ที่เกิดที่คลองเนี่ยนะคะคลองประปาเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากการที่น้ำลีกแล้วก็น้ำล้นออกมา
อืม
มันก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะ
ฮะ
ส่วนมาทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะที่ไปที่นนทบุรีปทุมธานีเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ได้ทราบว่าทางสปภ.โดยท่านนายกเนี่ยนะคะ
อืม
ได้เร่งผลักดันน้ำออกคลองมหาสวัสดิ์นะคะ
ครับ
คลองพญาบันลือนะคะ
อืม
คลองบางใหญ่นะคะ
ครับ
คลองอีก 4-5 คลองคลองทวีวัฒนาคลองภาษีเจริญโดยมีการสั่งเพิ่มเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำนะคะออกไปซึ่งตรงนี้เนี่ยประชาชนกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ อืม
รับน้ำจากอยุธยามา
ครับ
ก็จะมีการท่วมขังอยู่คือมันเข้ามาตรงๆเลยพื้นที่มันติดกัน
อืม ครับ
ก็คงจะท่วมขังอยู่เป็นเวลา อีกนานพอสมควรแต่
ครับ
ทางสปภ.ทางท่านนายกเนี่ยท่านได้สั่งการในการดันน้ำออกไปทาง
อืม
สมุทรสาครที่จะลงทะเลเนี่ยให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนดังนั้นเนี่ยถ้าในมุมมองของดิฉันที่ได้เห็นการทำงานของสปภ.เนี่ยนะคะจึงคิดว่า
ครับ ฮะ
เขาได้พยายามทำงาน
อืม
สู้กับมวลน้ำที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์
ครับ
เท่ากับว่าเขื่อนภูมิพลปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลทั้งเขื่อน
ครับ
มาจอดอยู่ที่หน้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 14ถ้าแม้นว่ามาตรการเขาไม่สำเร็จดิฉันคิดว่าเราจมบาดาลละ
อืม ครับ
มาตรการเขา
อืม
มาถูกทิศถูกทางแต่เพียงแต่ว่าม้ามก้อนใหญ่กว่าจะให้น้ำเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
ครับ อืม
ใช้เวลาเป็นวัน
ครับ
นะคะและขณะนี้น้ำโฟไปด้านตะวันออกอย่างดี
ฮะ ครับ
ดิฉันเชื่อว่าณวันนี้เนี่ย กรุงเทพชั้นในกรุงเทพในส่วนที่เราอยู่กันยกเว้นที่จะอาจจะริมวิภาวดีหรือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะกับ
อืม ครับ
4-5 เขตตรงด้านตะวันออกเนี่ยกับบางเขตที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาฝั่งธนเนี่ย
อืม
ปลอดภัยค่ะ
เอาละฮะขอบคุณมากเลยครับคุณหญิงเย็นวันนี้ฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับทางกทมชี้แจงมานะฮะว่าประตูระบายน้ำที่สามเสนนั้นไม่ใช่ของกทมเป็นของจากกทมเข้าไปช่วยยกบานให้นะฮะและนี่คือเจาะข่าวเด่น
สวัสดี
ลุ้นกันต่ออย่างมีสติเราจะฝ่าวิกฤตมหาอุทกภัยไปด้วยกันสวัสดีครับ